พระนิมนต์ครับท่านพิจารณาบูชาพระพิจารณาแล้วฉันกัน นั่งให้ตรงคนข้างหน้านะครับ ภูผาครับ ตรงคนข้างหน้ายังครับ ขยับมาอีกครับขยับมา ขยับมาครับ นั่นตัวตรงๆลูก ขยับมาเลยครับขยับมาขยับมาอีกหน่อย เบสเบสขยับมาทางนี้ ไอ้หลังภูผานั่นน่ะชื่ออะไรเนี่ย ขยับ ตั้ม ตัก ตรงยางบูชาข้าวพระเลยครับ พยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนังอุตกังวลังพุทธสาภูเชมะหลับตาบูชาข้าวพระนึกถึงพระพุทธเจ้า หลับตานิ่ง หลับตานิ่งนะครับบูชาข้าวพระกันนะครับ ไม่หันไปไหนไม่ล็อกแรก หลับตาตัวตรงๆ แล้วก็พระพร้อมกัน ปฏิสังขายโยนิโส เนวทวายนามัทายนามันดนายนาวิภูสนายายาวะเทวะอิมัสสกายสาทิติยายาปนายาวิหิง อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิยาตราจะเมภเวสติอนวัจตาจะภาสวิหารโรจาติ อีกรอบหนึ่งบูชาข้าวพระใหม่นะครับ หนึ่งสองสามอิมัง
พยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนังอุทกังวลังพุทธัสสะโภเชมะ เตสามังคลังยาจามะ ปฏิสังขาโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายนะมัตถายนะมันตนายนะวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายะสันทิติยายะปนายะวิหิงสุภรติยาพรหมจริยานุภหายะ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิยาจราจะมีภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ สังฆาโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายนะมัตถายนะมันตนายนะวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายะสัตติติยายะปนายะวิหิสุปรติยาพรหมจริยานุภหายะอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิยาจราจะมีภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ โยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายนะมัตถายนะมันตนายนะวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายะสันทิติยายะปนายะวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุภหายะอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิยาจราจะมีภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ โยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายนะมัตถายนะมันตนายนะวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายะสันทิติยายะปนายะวิหิสุปรติยาพรหมจริยานุภหายะอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิยาจราจะมีภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจ ติ ดำรงสติมั่น ไม่พูดคุยกัน ไม่ฉันเสียงดัง ตะล่อมข้าวเข้ากลาง จัดวางเรียบร้อย น้อมข้าวทุกคำ เป็นดวงธรรมภายใน ตั้งกายตรง ดำรงสติมั่น ไม่พูดคุยกัน ไม่ฉันเสียงดัง ตะล่อมข้าวเข้ากลาง จัดวางเรียบร้อย น้อมข้าวทุกคำ เป็นดวงธรรมภายใน ขอบคุณครับ